สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะ ก็กลับมาพบกับผม kimojung นะครับ วันนี้ก็วันอังคารนะ ต่อเป็นเช้าวันพุธแล้วนะ เริ่มมาจากวันอังคารนะกิวอนี้นะ ก็วันนี้วันพุธเวลาบ่ายสามนะ ก็ Excalibur เจอกิลจีน ที เอ็กซ์ ที อะไรเนี่ย นะฮะ ก็รอบที่แล้วเขาไม่ได้ติด top ห้าสิบนะ แต่ว่ารอบนี้ก็ ทีมแข่งใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าทางกิลเราก็ไม่พลาดนะฮะก็เก็บ ขึ้นนำไป หกสิบสี่ต่อสี่สิบเอ็ด นะฮะ ไม่มีปัญหาแล้วชนะแล้วนะครับ ก็การตีจะเหลือผมกับคุณแบงค์นะฮะ ซึ่งค่อนข้างจะชัวร์ระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปเช็ค skill กันก่อนตีก่อนนะครับ โอเคครับผมช่องสองเหมือนเดิมนะฮะ ก็ภารกิจของผมคือตีบ้านสามเหรียญสองหลังนะฮะ แล้วก็ต้องทำให้ได้สักสี่เหรียญขึ้นไปน่าจะดีนะ ตัวเลือกแรกครับผมบ้านสองนะครับ ก็โปรสามแปดนะฮะแบ็คโรดเดลโลนเอสนะ ทีมนี้มันห้าสิบห้าสิบนะฮะ ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ส่องของนะ เราขี้เกียจนะฮะ ก็ก็ข้ามไปนะฮะ ถ้าห้าสิบห้าสิบเราจะไม่ตีนะฮะ นี่เช่นกันครับทีมเดียวกันนะฮะ ตัวเขาเวลเยอะกว่าด้วยนะฮะ ถึงจะเป็น สี่หนึ่ง ก็เถอะนะครับ ก็เลี่ยงไปก่อนนะฮะ เลี่ยงไม่ได้ก็จะกลับมาตีนะ นี่เป็นสามสองฟูครับ ทีดำไอรีนนะฮะ ก็ speed รวมทีมจะช้ากว่านะฮะ แต่ว่า ทีดำเขาน่าจะได้เปิดก่อนนะครับ ก็เล็งๆไว้ฮะเบอร์แปดฮะ เพราะว่า skill น่าจะสำคัญกว่าการเปิดเล็กน้อยนะ เหลือมีบ้านอื่นอีกไหม มีเบอร์สิบเจ็ดนะฮะ สิบเจ็ดคล้ายๆกันครับ แต่ speed น่าจะดีกว่าบ้านที่แล้วนะ ถึงดูตัวเขาเวลไม่เยอะเนี่ย อาจจะ ของก็อาจจะเปาะได้นะฮะ ก็ข้ามไปก่อนนะฮะ ก็มีในใจเป็นแปดกับสิบเจ็ดนะฮะตอนนี้ เบอร์ยี่สิบครับสี่หนึ่งเหมือนกันครับ ทีม top speed เหมือนกันครับ เอส สี่สิบโป้สามสองนะฮะ ก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะฮะ แม่งเหมือนบ้านวัดทุกว่าทุกบ้านเลย เอออันนี้ไอรีนสามเจ็ดนะฮะ โป้นะฮะ เป็นสามสองเหมือนกันนะ ผมมองว่าการตีสี่หนึ่งน่าจะง่ายกว่านะฮะ ก็ choice หมดแล้วนะฮะ ขอเปรียบเทียบอีกนิดนึงนะครับ เบอร์แปดเนี่ยน่าจะออก skill ก่อนแน่นอน เพราะเขาใส่ทั้งโป้ทั้งไอรีนนะ speed ทีมจะถูส่วง ของน่าจะดีพอสมควรนะฮะ เพราะว่ามี มี เอส สี่สิบ นะฮะ มีพีรัมสามแปด น่าจะเป็นสายลงทุนพอสมควร อีกตัวหนึ่งเป็นรีสเนกนะครับ อันนี้จริงๆ search หาได้นะ แต่ขี้เกียจละ นะฮะ เดี๋ยวหาเอาเอารัดเอาเปรียบนะ ก็อาจจะตีมสองบ้านนี้นะ เจอคุณรีสเนกนี่ คือถ้าตามหลักเนี่ย การดูทีมอย่างนี้ต่อให้ไม่ดูของนะฮะ ก็ต้องคิดว่าคุณรีสเนก skill น่าจะได้ออกก่อนนะฮะ ของก็น่าจะถึงนะ แต่อันนี้ผมดูด้วยว่าเอสเขาสามสี่พีรัมสามสี่แสดงว่าไม่ไม่ได้พร้อมมากขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นเราที่ได้ออก skill ก่อนนะครับ แต่อาจจะโดนยิงก่อนนะ คุณรีสเนกก็หัวเป็น spike นะฮะ หัว spike สายสมดุล อันนี้หัวสายโจม นะครับ ก็ตัดสินใจแล้วน่าจะเป็นเบอร์แปดกับสิบเจ็ดนะฮะทวนอีกทีเบอร์สอง เบอร์สองหัวโจมเหมือนกันโป้สามแปดในนี้เลี่ยงนะฮะ ห้าสิบห้าสิบเหมือนกันนะครับ การออก skill ฮะ ต่อให้เป็นสี่หนึ่งฮะ โอเค ไปลุยบ้านแปดกันก่อนรอบแรกนะ สรุป buff เป็น เอช พี สิบนะฮะ แล้วป้องกันห้านะครับ ไม่เกี่ยวกับสายไม่เกี่ยวกับการโจมตีนะ บ้านนี้น่าจะหนักกว่านะ น่าจะหนักกว่าอีกหลังหนึ่งที่เราจะตีนะ อ้าว พีดำของไม่ฟูครับ แล้วไม่ได้ใส่ยี่สิบเจ็ดสองชิ้นนะฮะ อย่างนี้มีสิทธิ์ฮะ ทั้งออกทั้งเปิดครับ โอ้เอสยังไม่หนึ่งครับ ออกกินพีดำอีกหนึ่งทีครับ ปั่นกลับมาเร่งเทิร์นไปครับ โอ้แถวหน้าผมจะเปาะแล้วครับ อย่างนี้โอกาสสามยากมากแล้ว เรียบร้อยฮะ เต็มที่ได้สองนะฮะ ทะลุ buff ครับ โอ้โห ไม่ใช่เพิ่ม cooldown นะฮะ โอเคฮะ โอ้โห เข้าน้อยนะ ทีมก็ถึกเหมือนกันนะ อาจจะแพ้ได้นะครับ บอกตรงๆนะฮะ เอสยังเหลือไม่ถึง ยังไม่เหลือหนึ่งนะฮะ skill ผมยังได้อีก นะฮะ โอ้แบ็คโลกับโป้ผมไม่ออก skill เลยว่ะ เสียเปรียบฮะอย่างนี้ ปั่นมาครับ เอสเหลือหนึ่งฮะ อย่ามาจุดอ่อนใส่ นั่นไง พูดเหมือนตาเห็น จะไข่เอาหรือเปล่าครับวันนี้ ไม่ใช่เล่นๆ โอเคฮะ การคลังยังไม่หมดครับ ออก skill ต่อครับ โป้สามสองยังพอทำ damage ได้ครับ แต่มันเข้าเบานะ สีดำยังไม่ร่วงเลยเนี่ย ใจเย็น โอ้แบ็คโรจะไม่ร่วงครับ อือหือ แต่อย่างนี้แพ้เรียบร้อยฮะ แบ็คโรเขาออก skill หมดยัง ถ้ายังไม่หมดขอยิงหน่อย โอ้โห แพ้ไปครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทีมชนะแล้วนะ อ้างอ้างก่อน เบอร์แปด แพ้ไปแล้ว ต่อเบอร์สิบเจ็ดครับ สีดำอีกแล้วฮะ อ่า ลุยครับ
Judgment Day is here.
ใช้หัวเป็น spike นะ แสดงว่าทำ spike สี่สิบไปแล้วแหละ โดนเปิดก่อนแน่นอนนะ ไปต่อฮะ แต่เราออก skill ก่อนนะ ตามคาดครับ อือหือ งานเข้าแล้วฮะ งานเข้าจริงจัง โดนเร่ง turn อย่างเร็ว ตามมาซ้ำเอสอีก เออเออเอออย่างนี้พอสู้ พอสู้ได้ อย่าเพิ่งสวน โอ้โห บอกอย่าเพิ่งสวนแม่งสวนเลยเฮีย เอาไปไป ปล่อยสอง skill สอง skill ฟรีก่อน เข้าตัวไหนบ้างฮะ เดลอย่าเพิ่งตายนะ เพราะเดลตายนี่ตัว boost จะหมดนะฮะ เอ้า ทำไม cooldown มันวิ่งไวยังอะ เร่ง cooldown ไปได้ออก skill เดียวเอง เพราะมันมัวแต่เคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์มานะ ทำให้เวลามันเดินไปนะ แพ้ฮะ อย่างนี้แพ้แน่นอน โชว์ไข่ เรียบร้อยฮะ โชว์ไข่ครับ สบายฮะ ไข่ไปครับ <laughs> skill ชนะเรียบร้อยแล้วนะ นำยี่สิบสามนะฮะ เหลือห้าคนน่าชนะเรียบร้อย โอเคฮะ พบกันใหม่แมตช์หน้านะครับ แมตช์นี้ก็เละฮะ ผมเละคนเดียวฮะ คิวทำมาดีมากนะ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางการสนับสนุนข้างล่างนะ ตรงเพิ่มเติมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ